สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำส้มตำรอบดึกนะคะ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์ได้ยามตำส้มใส่ผลไม้ป่าที่เก็บมาก่อนหน้านี้นะคะ มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเบอร์รี่ทะเลนะคะ Havtorn Havtorn แล้วก็ Tranbär นะคะ หรือว่าแครนเบอรี่อันนี้เป็นช่วงปลายฤดูนะคะ ก็จะสีออกส้ม แล้วก็ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ลูกเล็กลงมาหน่อยนึง สียังไม่ส้มเท่าไหร่ ก็เป็นต้นฤดูนะคะ ส่วนลูกสีแดง แครนเบอรี่นะคะ แครนเบอรี่ หรือว่า Tranbär นะคะ เราใช้แทนมะนาวนะคะ ใส่ทั้งสองอย่างเลยนะ Havtorn กับ Tranbär แล้วก็เราก็จะใส่พริกไปสองเม็ด แล้วก็กระเทียมกลีบเล็กๆไปหนึ่งกลีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตำเนาะจริงๆตำกินไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผลไม้เก็บมาแล้ว แล้วก็เคยบอก เคยบอกไว้ในคลิปนะคะ ว่าสามารถนำมาใช้แทนมะนาวได้ แต่ว่ายังไม่เคยทำให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็จะทำให้ดูว่ามันใช้ได้จริงๆนะคะ แทนมะนาว มะเขือเทศ จากสวนนะคะ ที่เก็บมานะคะ เก็บจากสวนเข้ามา โอ้ย นี่ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าอันนี้เพิ่งเปิดเมื่อกี้นี่นะคะ ชื่อ ชื่ออะไรอะโหนง น้ำปลาร้าโหนงนะคะ ขวดนี้ซื้อมานานแล้วลืมกิน วันนี้ อ้าว เดี๋ยวต้องเขย่าก่อนดีไหม เพราะว่าข้างบนมันใสอะ เดี๋ยวขอ ขอเขย่านิดนึงนะ มันใส นางฟ้าก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมานานละ จะ จะ จะต้องใช้ก่อน เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยใส่เพิ่ม ผงชูรสนะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็น้ำตาลนิดเดียวนะ เสร็จแล้วก็โขลกค่ะ โขลกเบาๆแค่นั้นเอง ไม่เก่งนะคะ ตำส้ม เสร็จแล้วเราก็จะใส่อันนี้นะ มะละกอนะคะ ที่ซื้อมาจากการไปจ่ายตลาด ร้านจีน อันนี้มื้อที่สองนะคะ ครึ่งลูกได้หนึ่งมื้อนะคะ เห็นลูกเล็กๆ ตอนแรกนึกว่าได้แค่มื้อเดียว ปรากฏว่าเออได้สองมื้ออยู่ ทีนี้เราก็จะใส่อันนี้ด้วยค่ะ ขนมจีนนะคะ แล้วก็โขลกเข้าด้วยกันนะคะ ง่ายๆเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเติมไอ้ปลาร้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะ รสชาติเป็นไง ชิมนิดนึงดิ อืม เปรี้ยวแล้วก็หอม หอมเหมือนลูกมะ มะอะไรนะ มะอึก เติมปลาร้า โอเคค่ะ เรียบร้อย ไม่ต้องซื้อมะนาวเลยนะ มะนาวค่อนข้างแพงนะคะ ช่วงเนี้ย ช่วงนี้มะนาวแพง ลูกหนึ่ง ตกประมาณหกโครนนะคะ ก็ประมาณสามสิบบาท มันแล้วแต่ห้างแล้วแต่ช่วง ห้างเล็กๆก็จะแพงหน่อย ห้างใหญ่ถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยค่ะ ชิมนิดนึงนะ อื้อหือ สุดยอด รอบดึกวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ